สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ชมพิธีการปลุกเสกของเหรียญสร้างบารมีศิษย์สร้างถวายหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างโดยช่างบอยบางกะดีนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเปิดจองในวันที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับปลุกเสกในวันที่สิบแปดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับทำการพุทธาภิเษกในวันที่สิบแปดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลาเก้าโมงเช้านะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างของเหรียญรุ่นนี้นั่นก็คือนะครับนำรายได้ทั้งหมดของการเปิดจองเหรียญรุ่นนี้นำไปถวายหลวงพ่อพัฒน์จำนวนเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทเลยนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าปั๊มนะครับค่าแกะบล็อกนะครับช่างบอยบางกะดีนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนำเงินไปถวายหลวงพ่อพัฒน์หมดนะครับนี่นะครับก็จะเป็นกลุ่มหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมเหรียญสิงห์หนึ่ง สอง บี เค ดี นะครับถ้าใครสนใจเช่าหาบูชาเหรียญรุ่นนี้นะครับก็สามารถเข้าไปในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ทำการพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับคลิปต้นฉบับจากพี่ดิษประดิษฐ์นะครับแล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะครับก็จะเป็นบริการจัดสร้างของเหรียญรุ่นนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
คาโรอายัมภทัน ตา
ไปสามพันห้า
ตอนแรกก็เลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทธ ภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุส นางพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานั พุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัม